อู้ตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ จูกระไม่มาบกบเคลียร์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันขออภัยครับผมไปล่าปลาไหลมาสี่วัน ไม่ได้สักตัวครับ <laughs> คลิปที่แล้วที่ไม่ได้นั่นแหละ สรุปคือผมมาล่าอีกวันหนึ่งก็ไม่ได้ครับผมรูนั้นที่หลุดไปเนี่ย ผมใส่สมุดมันเจ็ดไปครั้งก็ไม่ได้พี่น้องยอมแพ้แล้วครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ก็วันนี้มาใส่เบ็ดยี่สิบหลังมากับเซียนนุอ่านป่าครับผมเหยื่อไส้เดือนหมายใหม่หมายเดิมติดจากคลองอาทิตย์แล้วก็ถัดขึ้นมาก็ยังไม่เคยขึ้นมาดูเลยพอดีมาหาปลาไหลก็มาเจอโอ้โหหมายสวยครับผมก็เลยมาเอา เบ็ดนี่แหละมาใส่ดูครับผมมาดูว่าจะบานไหมเหยื่อไส้เดือนเบ็ดยี่สิบหลัง ไปครับผมใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อถล่มไลค์ถล่มแชร์ครับผม ไปเราจะใส่นะครับ อันตามโม ไม้สวยไม้สวย นี่ อือโซ่สนุก ก่อนนี้ปลาไหลเยอะมาก ตัวนี้
แยกครั้งครั้ง
โอ้ดูปลาไหลดู
แยกครั้งครั้ง
โอ้ดูปลาไหล เดี๋ยวเดี๋ยวโดนงับนิ้ว อ่ะใส่ไปก่อนครับ ใส่ไปก่อนโอ้ มันหมานเด้อปุญญาเด้อ เหยื่อไส้เดือน ติดน้ำขึ้นเอ้ยติดดินขึ้นไปไม่ดีครับ ปูมันเยอะ เอาละ มันมัน หมายนี้ปลาไหลเยอะมากครับแต่ตอนมาเจอนี่คือเขาหาไปเยอะแล้ว เดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวพาเซียนนุอ่านป่ามาครับ ปีนี้เปิดหมายไปเยอะเลย สนุกแน่ แต่ตอนนี้มาลุ้นปลากันก่อนครับ อึ๊บ อ่า อีกสักคันหนึ่ง โอ้ปลาขึ้นครับ อย่างนี้ละกัน โอ้ยมีรูปลาไหลเลยหน่อยเสียง
ใช่ไหม
ใช่ มันมัน มันมันเด้อปุญญาเด้อ เออ ไม่มีหลุดครับไซโลก็ไม่หลุด
ขอจะว่ามากิน
อืม มาครับ ไปเดี๋ยวไงขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเบิ่งตอน ใส่เสร็จแล้วนะครับผม เอ้ยกลับบ้านก่อนใส่เสร็จกลับบ้านทำข้าวให้ลูกกลับมาเดี๋ยวมาว่ากัน เนาะคืนนี้ได้ยามตอนดึกแน่นอน go let's go เอาละครับผมมาถึงตอนดึกแล้วครับ มาดูเบ็ด มาดูว่าจะเป็นยังไงครับผมตอนนี้เงียบเหลือเกินครับ เงียบจิ๊ด
นำทีมนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ท้าผจญภัย
ช่วยกันหน่อยโอ้โหดม เงียบกึบ
หลังแรก
หลังสองก็เงียบกึบ
เหยื่อหมดหรือเปล่า เหยื่อหมดไหมหรือว่าปูกิน
ไม่ได้หมดหมด
นี่ต้นอะไรเนี่ยเมา
นี่สาบเสือ
ต้นอะไร สาบเสือป่ะ
เออ มีตำนานเล่าขานเนี่ยเกี่ยวกับสาบเสือเนี่ย
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเมื่อวานนี้จะเล่าให้ฟัง
ไอ้ยะ
อ๋อมันมันมันจะชื่อสาบเสือบ่ ของ
เอาเฮ้ยน้ำเมา
หืม
ติดปลาว่ะ
หืม
เฮ้ยติดปลา
คือเงียบแท้
นั่นดิ
ไหน
ปลาฉลาด ไปดูใกล้ๆดิ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปดูไปดูไปดูใกล้ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอานี่ไว้นี่ก่อน
โอเค ไป เบอร์เบอร์นู่นเลยเบอร์เพลิงเลยเปิดไฟใหญ่เลย โอเคพี่นกธรรมชาตินะขออนุญาตในเพิ่งภาพครับ
นี่
อือ
อู้ตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป็นไงครับพี่น้องผมนะครับเซียนนุนะครับนี่
อือ นี่
นี่ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เสียนุใส่ครับคันนี้ครับ ดึงมาเลยครับน้องดูเลยครับ
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวครับขอถอยก่อน ทางมันชัน
โอ้ครับแต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้ว
หือ มาแล้วครับ
แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยมันมาน
อือปลาฉลาดครับ
ปลา ปลานี่ทอดก็อร่อยด้วยนี่
ปลาฉลาด
โอเค
โอเคครับพี่น้องตอนนี้มาถึงเกาะกลางนะครับ เกาะกลางของ นี่ครับน้ำคลองน้ำคลองเนาะ
ของคลองนี่ เออ
มาเจอหลังที่ผมใส่นะครับพี่น้อง ติดปลาอีกแล้วครับ
มันอีกแล้ว เสียงดุมันอีกแล้วอะไรวะ
หมานครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง
ของผมใส่ไม่เห็นติดวะ
นี่ นี่ครับ
เฮ้ยปลาฉลาดอีกแล้วเฮ้ย
แต้มที่สองครับพี่น้อง ไซส์สวยๆนะครับไซส์นี้
เออดึงดึงดึงเออดึงสายมางั้นแหละ
เนี่ย
เออ เอ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้อง
อ
ของแท้
ของแท้ของแท้อ่ะโอเคปลดเลยครับ
ของแท้ครับ
โอเคครับผมพอดี มีคำถามจาก เอฟ ซี นะครับผม คำถามเกี่ยวกับว่า เขาไปใส่เบ็ดนะครับผมแล้วเกิดฝนตกนะครับแล้วต้องค้างแรมอยู่ตรงจุดที่เขาใส่ด้วยนะครับมีกระท่อมมีอะไรแต่ว่าข้างนอกนี่คือฟืนมันเปียกหมดเลยนะครับวิธีจะทำให้จะก่อไฟยังไงนะครับผมเขาก็ถามผมมาผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็จะมาทำให้ดูครับว่ามันแก้ไขยังไงนะครับผม เอ่อก่อนอื่นก็ต้องมีสองอย่างครับมีมีดนะครับผมแล้วก็มีไฟแช็กนะครับมีดอยู่ใส่
นี่
นี่มีดครับผม มีดแบบนี้ครับเนี่ยมีดปังตอหรือมีอะไรแบบนี้แหละนะครับผม เอาไว้จัดการนะครับผมมาไปดูว่าวิธีทำยังไงครับไปครับผม อ่ะไปครับผม มันจะเดินยากนิดนึงนะ ระวังด้วย ระวังนิดนึง นี่แบบนี้ก็ได้นะ นี่ นี่เออเอานี้แล้วกัน โอ้ย เนี่ยไม้แช่น้ำนี่ครับ วิธีเลือกฟืนก็คือเอาไม้เนื้อแข็งนะครับผม ไม้เนื้อแข็งแบบนี้นะครับผมถ้าไม้เนื้ออ่อนเออน้ำมันจะซึมเข้าข้างในได้นะครับผมถ้าไม้เนื้อแข็งนะมันจะซึมแค่ข้างนอกนะครับเนี่ย โอเคครับผมเมื่อได้มา เราก็ต้องมาตัดเป็นท่อนๆครับ นี่ครับ
ตีนเหยียบเลย
โอ้นะ น้ำกระเซ็นใส่เลยครับ
ตีนเหยียบเลยอืม
อืม นี่ไม้เนื้อแข็งครับ เอาวิธีนี้ไปใช้ดูแลวจำแล้วนำไปใช้ครับ
นี่
นี่ เอาสักสามท่อนกัน นะ อันที่สองผ่าครับผ่าเพื่อว่า เอาไม้ที่ตรงกลางเนี่ยเพราะมันไม่เปียกเนี่ยเอามาเป็นเชื้อเพลิงครับ อ่านี่ ไม่เปียกครับผมแห้งกึกเลย เอาละครับครับ เอาละ เมื่อได้อย่างนี้มาครับ เอาเศษหญ้าหรือ มันจะมีเศษ พวกหญ้าคาบางทีที่มันมันอยู่ข้างล่างอ่ะ เราก็หามาแบบนี้ผมมีเวลาน้อยนะผมก็ขอใช้อันนี้ก่อนแล้วกัน
แข่งกับเวลาด้วย
เออมันชื้นครับ แข่งกับเวลาด้วยโอ้โห ลูกสาวก็พึ่ง อันนี้ครับผมเพิ่งกินข้าวเสร็จก็รีบมาเลย ใส่เข้าไปครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับคือเคล็ดลับก็คือเอาไม้ ไม้เนื้อแข็งนะครับผมเป็นเอ่อไปหาไม้เนื้อแข็งมาที่มันจมอยู่ในน้ำอะไรก็ดีเนี่ยหรือว่ามันเปียก อันนี้ก็ดีที่จุดยากเนี่ยแล้วก็พานะครับผมตอนเอามาใส่ก็หาหญ้าหญ้าคาหญ้ายิ่งดีครับผมเพราะว่าหญ้าคาเนี่ยมันจะหนา ข้างล่างมันอ่ะมันจะเปียกไม่เยอะนะครับผมแล้วก็มาจุดจุดบ่อยๆใช้เวลาอันนี้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง หากิ่งไม้มาใส่ให้ด้วยนะครับผมกิ่งไม้แห้งๆพอเวลาลมควันเยอะมันจะแห้งเองกิ่งไม้เล็กๆนะครับผมมันจะแห้งเองแบบเนี้ยเนี่ยมันเปียก พอใส่ไปนานๆเข้ามันก็เริ่มติดไฟนะครับผม ก็มีหลายปัจจัยไม่ใช่ว่าจะรอให้ไอตัวนี้ติดอย่างเดียวนะครับผมใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไป สวัสดีตอนเช้าครับถ้ามีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักขออภัยพี่น้อง โกโปรเปิดไม่ติดนะครับมาถึงหน้างานแล้วเปิดไม่ติดซะอย่างนั้นไม่รู้เป็นอะไรอีก โอ้งานเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานครับว่าเช้านี้จะหมานบอไปครับผม
แต่ไม่ไกลกันมาก
งานตรีบ นิมซิ่ง หมดที่สาม
จริงมากอ่ะ
<laughs> โอ้ติดกิ่งไม้ครับ ไม่ถึงอีกแล้ว เอายังไม่ได้สักแต้มเลยนะครับพี่น้องเช้านี้ เงียบกริบ ยังไม่ได้สักแต้มเลย ได้มาคืนสองแต้ม เช้านี้ไม่มาเลยครับ เฮ้ย เห็นขาวๆอ่ะนุ เอาละมาละพี่น้องจะไม่รู้ว่าปลาอะไรเล่นใหญ่แค่ไหนหนักไหม
นักปลาฉลาด
อีกแล้วบ่
ใช่ ตัวใหญ่ด้วย โอ
โอ้้พันใหญ่นิดนึงได้ สามตัวแล้วครับ ได้ปลาชนิดเดียวสามตัวแล้ว
ปลาชนิดนี้ สามตัวละ
เออมัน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  เออมันมีแต้มอยู่มาแล้วหนึ่งแต้มได้แต่ปลาชนิดเดียวครับสามแต้มแล้วครับรวมเมื่อคืน อันนี้หรือเปล่าตีเมื่อคืนปักปักปัก ตอนก่อไฟเนี่ย
เอา
ทำไม
เอา
เอ้า
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
มานะครับผม
อย่าเด้อ
โอ้โห
อุ้ย
ของแค่เนาะ
สวยว่ะ สวยว่ะ
มัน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 เออ พอได้ตำน้ำพริกอยู่เฮ้ย มันจะบอกว่าปลาเหมือนเดิมอ่ะ ปลาขะแยงหรือเปล่า ไอ้ปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อนไอ้ตัวนั่นไง
อ๋อปลาเนื้ออ่อน
ใช่
อย่างปลาเสียม เรียกปลาเสียม
นี่ครับพี่น้อง ยะ นี่ครับ
เสร็จสิ้นภารกิจครับเราได้เพิ่มอีกสองแต้มเมื่อคืนได้อีกสองแต้มเป็นสี่แต้มครับผม พื้นที่มันมีแค่นี้แหละนิดเดียวนะครับผมก็เลยต้องใส่รวมกันนะครับ พอได้อยู่แต่ว่าไม้นี้ เป็นไม้ที่สวยมากสำหรับ ทำคลิปอันนี้นะพี่น้องเอ่อ ตกเบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ สวยมากๆเป็นตา มาทำคลิปแบบนี้เหลือเกินนะครับแล้วก่อกองไฟแล้วก็ทำกับข้าวโอ้โหแจ๋วเลยเพราะว่าปลามันเยอะปลาเล็กมันเยอะครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามและกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ สี่แต้มเบาๆ อ่ะโอเคครับผมก็ กลับจะถึงบ้านแล้วพอดีได้ปลามาจากเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้านะครับผมรวมทั้งหมดสี่แต้มนะเดี๋ยวเราจะให้ตะเบิดแต่ว่าแกไม่อยู่นะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปแขวนไว้ให้เซียนนุเอาไปไว้ ให้แกนะครับ
นี่ครับพี่น้อง ก็เป็น ปลาเมื่อกี้ นี่ครับ นี่
อืมพอได้
ยังสดๆอยู่เลย
เออพอได้ตอนน้ำพริกอยู่นะมันคือแช่ตู้เย็น
ใช่ปลาเนื้ออ่อนกับปลาฉลาดเนาะ
อ่า
สี่ตัวทั้งหมดเอาเดี๋ยวเอาให้แกไปครับ
เออถ้า
แต่ตอนนี้แกไม่อยู่บ้านไม่รู้ไปไหน
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวางไว้
เดี๋ยววางไว้ก่อน
ไม่มีแมวหรอกมั้งเนาะ เออไว้ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวแกมา
แกมาเอา
โอเคไปครับ